โอเคท่านผู้ชมวันนี้เรากลับมาสู่เกม Roblox ในโหมดบทหนึ่งที่ผมไปหาเจอมา มันเป็นโหมดที่ชื่อว่าปลดล็อกฮีโร่นะท่านผู้ชม มันเป็นโหมดที่ไม่ค่อยดังหรอกท่านผู้ชมเพราะมันมีคนเล่นอยู่ประมาณสองร้อยกว่าคนมั้ง ซึ่งผมไปหาเจอมาแล้วลอง test test ดี ก็เล่นเพลินดีนะ เล่นสนุกอยู่อ่ะ สนุกใช้ได้เลยอ่ะ <laughs> มันออกแนว เออเล่นสุ่มตัวแบบสุ่มตัวเก็บเลเวลให้ได้เพชรแล้วไปสุ่มตัวอีกทีนึงอ่ะ <laughs> อืมไป ตอนนี้ผมมาเล่นไอ้ตัวเอออะไรนะบุตรแห่งค้อนน่ะ บุตรแห่งค้อนทอทอใช่ <laughs> มามามาไปหาคนกระทืบก่อนแป๊บนึง ตอนนี้ผมเป็นบอสแมป <laughs> ผมฆ่าไปสิบเอ็ดกว่าคิวแล้วเนี่ย มา มันแอบไปอยู่ไหนกันหมด อ่า เจอเจอไอ้ตูดแห่งอเมริกา โอ้ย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  เป็นแค่ตูดแห่งอเมริกา มึง ไอ้ละมึง ไอ้ละมึง โอ้แม่งผิวอ่ะไอ้ตูดอเมริกาแม่งผิว ผิวอ่ะผิวอ่ะผิวนักอ่ะ อืม โอ้ไอ้ตูดอเมริกาสองตูด นี่เดี๋ยวมึง อืม โอ้ยโอ้ยโอ้ยนี่นะมึง แบบนี้ ไปไหนแล้วมาให้คุณค่ากันนะตัวนี้ ตูดแห่งอเมริกา ขอลิ้มลองหน่อยดิ นี่นะมึง แม่งเอ้ย ฝ่าผ่าแม่งเลยตีตีบุตรอเมริกามึงอะเป็นแค่คนธรรมดามึงเป็นแค่คนธรรมดา อีนะมึง อ้าวอ้าวบุตรแห่งค้อนอีกคนหนึ่งโอ้ยโอ้ยโอ้ยกูจะตายกูจะตาย ไอ้ละมึงโอ้ย แม่งโกแม่งกูวิ่งช้า ทำไมมึงบินไม่ได้วะเนี่ยเออ เออมา ไหนวะ แม่ง The Flash ไว้ตัวนี้ไอ้ตัวนี้โกงไอ้ The Flash เนี่ยไอ้ The Flash เนี่ยโกงโกงมึง เจอบุตรแห่งค้อนไหมมึงรู้ป่ะพ่อกูได้กับค้อนเนี่ย โอ้ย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  โอ้ยแม่ง The Flash วะ ความเร็วอ่ะมึงเป็นมึงคือความเร็วอ่ะ ความเร็วอ่ะมึงโอ้ย ไอตัว The Flash เนี่ยมันเป็นตัวที่ค่อนข้างโกงใช้ได้เลยอ่ะ ตีนะมึง ตีนะมึง The Flash มึง มันสู้กับอะไรสายฟ้าวะ เป็นแค่กระป๋ากระป๋องอย่าไปยุ่งไอ้เนี่ยศึกระหว่างเทพ ไอ้ปลากระป๋องนี่ ไอ้ทุบแม่งเลยไอ้ปลากระป๋องนี่แหละมึงโอ้ย ไอ้ละมึง เจ็บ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  อืม ขวาผ่าแม่งไอ้ไอ้ ไอ้ละมึง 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 skill แม่งสวยอยู่ สู้ไม่ได้จริงๆเว้ย หมาก็หมา นี่แหละมึง ไอ้ท่าเนี้ยโกงไอ้ท่าเนี้ยของมันโกงมากไอ้ ไอ้ท่าสี่ของมันเราค่อนข้างโกงใช้ได้เลยอะ ตีละมึงโอ้ย ตีละมึง เป็นเทพนะเว้ยเป็นเทพนะเว้ย กูเป็นเทพนะเว้ย ตีละมึง ตีละมึง ไอ้ไอ้เหี้ยท่าก็หลบง่ายเหลือเกิน ตีละมึง แปลก ท่าไม่โกงมากไอ้ท่าเดอะแฟตเลยต้องอย่าอย่าสู้แบบไอ้นี่ของมันตีละมึง โอ้ย ไอ้เหี้ยกูบูดแทงคอน กูบูดแทงคอน ไอ้เหี้ยสู้ไม่ได้เลยเหี้ยสู้เดอะแฟตไม่ได้ ไอ้เหี้ยปาสุ่มตัวหน่อยที่สองพันกว่าเม็ดเนี่ยกูขอมนุษย์เหล็กหน่อยดิ ขอซูเปอร์แมนน่ะ เจอไอ้เบียวค้างคาวอ่ะ โอ้โหปลากระป๋องอีกแล้ว กูได้ปลากระป๋องอีกแล้ว ตูดอเมริกา มามาใกล้จะสองเปอร์เซ็นต์ละโอกาสได้สองเปอร์เซ็นต์ อุ้ยได้ตัวดีกูขอมนุษย์เหล็ก โอ้โหเดือดแปลก มึงอะไรมึงอะไรมึงอะไร มึงอะไร มาดิ มาดิวะ มาดิวะมาดิวะ กูคือความเร็ว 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 นี่ละมึง นี่ละมึงนี่ละมึงนี่ละมึงกูคือความเร็ว กูคือความเร็ว ที่ฉันก้อนหินตาย นี่ละมึง นี่ นี่ละมึงนี่ละมึงตาย ตาย มึงตายยากตายเย็นจังวะ พวกมึงไม่คิดกะจะรับ damage อะไรให้กูหน่อยเลยเหรอ เฮ้ย ตั้งหลายพันเม็ดนะมึง มึงไม่คิดจะได้ตัวอะไรดีๆให้กูสักหน่อยอะเดี๋ยวแฟนไม้กูสักหน่อยก็ได้นะ ตูดแห่งอเมริกา เหี้ยปลากระป๋องแห่งอเมริกา ปลากระป๋องไอ้แก้ว มึงให้กูมาจังเลยไอ้ตูดแห่งอเมริกาไอ้เนี่ย โอ้โหโอกาสกูสองกู โอ้ กูยังได้ตูดแห่งอเมริกาเลย ไอ้เหี้ย โอ้ย แมวนะมึงจะให้กูแต่ตูดแห่งอเมริกากับปลากระป๋องแห่งอเมริกาเลยแก นี่นะ กูดูเรื่องถากแล้ว มีแววสองตัวแน่นอนนี่ ไอ้เหี้ยกูได้ตูดแห่งอเมริกาจริงๆเลยไอ้เหี้ย โอ้ยโอเคโอเคตูดแห่งอเมริกาก็ตูดแห่งอเมริกาวะ ปลากระป๋องเหรอปลากระป๋องปลากระป๋อง ปลากระป๋อง โอ้ย ตีละมึงปลากระป๋อง ตีละมึงปลากระป๋อง วะ คนธรรมดาสู้กันมา ระหว่างปลากระป๋องกับตูดแห่งอเมริกา ไอ้มึงโอ้โอ้โอ้ยไม่ยิงไม่ยิงยิงยิงมากเหรอมึงยิงมากเหรอไอ้ปลากระป๋องไอ้เลยมึงไอ้ปลากระป๋อง ไอ้ละมึง ฮึบ ระหว่างปลากระป๋องแห่งอเมริกากับตูดแห่งอเมริกา มึงไปไหนอะมึงอย่าหนีดิไอ้ มันบินหนีมันบินหนีกูอีกแก ไอ้ ไอ้ละมึง อ้าวไอ้กูอยู่ไหน โอ้ย ไอ้ละมึง ไอ้เลือดมึงเต็มได้ยังไง ไอ้ ไอ้ละมึงโอ้ย ไอ้ ไอ้ละมึง ไอ้ละมึง มาสู้อะไรกับตูดแห่งอเมริกา วิ่งชนแม่งเลย โอ้ โอ้ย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  ไอ้สัส ไอ้ละมึง ไอ้ละมึง เออเฮียตายสักที อ้าวอ้าวอ้าวแค้นแค้น แค้นมึงกล้าแค้นตูดแห่งอเมริกาเหรอวะ มาสิวะ เลือดกูเหลืออยู่แค่นี้กูสู้ ไอ้โอ้ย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 ยี่สิบเปอร์เซ็นต์โอ้ยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไอ้ละมึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไอ้ละมึง ไอ้เจ้าปลากระป๋องแห่งอเมริกาวะ ตูดแห่งอเมริกาตีละมึง ฮึบ ตีละมึง ฮึบ ตาย ตายหนึ่ง มาศึกระหว่างมึงกับกูต่อละไอ้หุ่นกระป๋องแห่งอเมริกาโอ้ ทำไมกระป๋องแห่งอเมริกามันเยอะจังวะ อืม ไอ้ละมึง ฮึบไอ้ละมึง ไอ้ปลากระป๋องไอ้ปลากระป๋องแห่งอเมริกาเยอะเหลือเกินเฮ้ย ไอ้ ตายแกกู ศึกแห่งปลากระป๋องนี่ละมึงนี่ละมึง นี่ละมึงนี่ละมึงเอาสิวะอืม ฮึบ ฮึบ ฮึบไอ้ละมึงไอ้ปลากระป๋อง ไอ้ มันมันน่าจะมีท่าไอ้นี่นะ โอ้ย กูก็ลืมไปมันมีท่าบล็อกอยู่ด้วยดีกว่า ไอ้โอ้ยอะไรวะเนี่ยไอ้เหี้ยทอโอ้ยบุญแห่งคอน ไอ้เหี้ยโอ้ย มึงมาจากไหนเนี่ยไอ้บุญแห่งคอน ไอ้ โอ้ย ไอ้นะมึง ไอ้สัตว์ แม่งขอทุบหัวกูโอเคท่านผู้ชมผมต้องขอจบคลิปนี้กันนะเป็นโหมดที่ค่อนข้างมันอยู่แต่ข้อเสียตรงที่มันมีคนน้อยเนี่ยแหละ มันมันอยู่นะเล่นเล่นเพลินๆดีเล่นแบบสนุกสนุกได้อยู่อ่ะโอเคถ้าเกิดใครอยากเล่นเดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้แต่แนะนำแนะนำมาผ่อนคลายได้โหมดชิวๆโอเคต้องขอจบคลิปนี้ก่อนนะโอเคบาย